ทุกคนอ๋อส่วนใหญ่ก็จะร่วมงานกับอาหลองเป็นเรื่องแรกครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างฟิล์มความรู้สึกเป็นยังไงความภูมิใจนะฮะ
เออ ถามดู
ภูมิใจครับ เพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เกิดมา ก็คือเราเนี่ยได้ ดูผลงานได้ชมผลงานของคุณอามา ก็ตั้งแต่เด็กเลยนะ แล้วก็คุณปู่ผมก็ดูด้วย ใช่ ก็คือได้มาเล่นเรื่องนี้ปู่ดีใจมาก ปลื้มมากปลื้มคุณอามาก
ครับ
ผมก็ดีใจที่แบบได้ร่วมงานกับคุณอาครับเป็นเกียรติมากๆใช่
ครับผมน้องมิ้นล่ะน้องมิ้นเป็นยังไงสำหรับ
หรือเปล่า
ดีใจค่ะตอนแรกเราเข้าไป cast ไปดูตัวกันกับฟิล์มสองคน
ค่ะ
ครับ
คุณอาก็บอกเลยว่าแบบท่านเป็นแบบศิลปินแห่งชาตินะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราก็ดูผลงานท่านมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็ทำมาหลายเรื่องแล้วทุกเรื่องก็แบบมีชื่อเสียงทั้งหมดเลยแล้วก็เหมือนว่าเราก็เป็นแบบครั้งหนึ่งที่ได้แบบมาร่วมงานกับศิลปินแห่งชาติแล้วก็ได้เห็นการทำงานของคุณอาก็เต็มที่ตลอดค่ะ
อืมอืม อืม
ใช่ดูงานเองตลอดแล้วก็แบบ
อืม
อืม
สั่งทุกอย่างเองหมดถ้าอันไหนที่แบบเราเล่นแล้วแบบท่านไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เดินมาบอกมาสั่งเลยค่ะ
เนาะเพราะว่าท่านตั้งใจอ่ะเราก็เลยต้อง
อืม
ใช่
ทำทุกอย่างแบบตั้งใจ
ใช่
ครับ ส่งต่อไปเหมือนกัน
ก็ฝากทุกคนติดตามละครเรื่องปล้นลอยฟ้าด้วยนะคะทุกคนก็เต็มที่กันมากไม่ว่าจะเป็นพวกเรานักแสดงนะคะทุกคนแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะรับรองว่ามันสนุกระเบิดปืนอะไรบู๊สนั่นแน่นอนค่ะแล้วก็ทุกตอนนะคะมีซีนเด็ดๆให้ได้ดูแล้วก็ติดตามอย่าลืมพลาดนะคะวันพุธพฤหัสบดีค่ะ 20:30 นปล้นลอยฟ้าค่ะ
ห้ามพลาดจ้านะฮะ